สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
กินยังน้องวุ้น
ย่างไส้เด้อค่ะย่างพันกับหัวซิงไคเด้อค่ะพี่น้อง
ตะไคร้
เขาเบิ่นหัวซิงไค
ตะไคร้
กับมันเอิ้นได้สองแบบ
อ๋อเหรอ
หัวซิงไคกับตะไคร้มันก็คือกัน
โอเค
น่าพี่น้องมาลองชิม ฝีมือไผคะ
ฝีมือ พ่อดำค่ะ
คือว่า
แต่ว่าหัวซิงไข่อ่ะเกิดเป็นคนเก็บ
แต่หนูเป็นคนผิด
อืม
โอ้ตายแล้ว เป็นอะไร อืม โอ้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  มันก็จะมี ความแบบย่างแต่ว่าหอมหัวเชียงไคมานำนะคะ
อืม หนุ่มอ่ะ
กินแบบนั้นเลยดีว่ะ
อืม
กินข้าวหัวเชียงไค
อืม
ว่าเอ็ด
เฮ็ดเอง
เอ็ดขึ้นสร้างขึ้นนะคะพี่น้อง
อืม เอาออกให้ละ
อืม อันนี้เป็นใส่อ่อนเหรอ
ใส่หมู อืม
หอค่ะ ข้างนอกนะคะพี่น้องฝนตก บรรยากาศแบบ เป็นตาบ่สำบาย แต่น้องอุ่นสบายดีเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
จะว่าเป็นหยัง
คน อืม
Why?
ทำไมมันอร่อยกว่าทุกๆมื้อเนี่ย
หุ่นยังบ่ได้รับรสชาติเลย แต่หุ่นสบายดีนะคะพี่น้อง แซ่บเพราะว่า พอดำพริกหรือว่าเอ้ยพอดำคลุกเคล้า
อุ้ย เมื่อกี้คือ วิธีบอกรักของครอบครัวเราเลยค่ะ
เมื่อวานแม่นกก็ยกใส่น้องอุ่น
มัน
พอแม่นกหักน้องอุ่น
มัน
เดี๋ยว จะบอกแม่นกยกใส่ไว้ละ
จริงๆนะคะแบบ มันเป็นวิธีที่ แสดงความรักของครอบครัวเราครอบครัวอื่นอาจจะเห็นแบบนี้
เฮ็ดปักอยู่คือกัน
แบบนี้
หุ่นไปเฮ็ดมาแหละ ก็แปลก นะคะบางยกปักอยู่ เป็นยังรักบ่บอกรักพี่น้องเลยยกนิ้วกลาง <laughs> เอ้า มื้อหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง นอนไปแล้วนะคะ ครึ่งมื้อ ตื่นบ่ายสอง
นอนสิบสองชั่วโมงอ่ะ
มื้อคืนว่านอนจักทุ่ม
นอนสี่ทุ่ม
มื้อคืนหนูนอนตีหนึ่งนู่นเข้าไปในห้องยังเห็นได้ว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลย
หึ ละเมอเปล่า
ไผละเมอ
เอื่อย
ละเมอดูหนัง
หึอาจจะรับแล้วเปิดโทรศัพท์ไว้รับค่าโทรศัพท์หรือเปล่า
ติงคิง แล้วก็เบิ่งแล้วก็ติงคิงแล้วก็เบิ่งแล้วก็แบบก็นอนนั่นนี่แล้วก็แบบก็นอนข้างๆนั่นนี่
ละเมอละเมอ
แล้วก็ว่าตื่นจักโมง
ตื่นหกโมงเช้าค่ะ
เฮาก็เหละ
เอ้า
ชีมีลูกเล่น
ตื่นหกโมงเช้าแล้วก็นอนต่อ
อ๋อ
อืม
ไว้นะคะไว้ มื้อนี้มีคนถาม <laughs> นูนหลายแฮงว่านูนไหวบ่ นูนไหวนะคะพี่น้องนูน <coughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จะกินเบอร์
ไหนตัง
ตังอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าแม่
อยู่ที่ว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้
เต็มสิบให้เท่าใด
ให้ซองค่ะ หรือว่ามันกินบ่ได้เลยเนาะ ว่าดำลืมล้างนำหรือเปล่า
เอื่อยเป็นคนล้าง
อ๋อ แล้วไปแล้วไปล้างสะอาดบ่นะ
อืม เก็บมากับมือดู เนี่ยมันบาดหมองนี่ นี่ แล้วก็บาดหมองนี่ไปเก็บเอง
อยู่ไส
อยู่ข้างหลังอ่ะหมองหกหกอ่ะ ดีแต่บ่เจองูว่าสิจับมาให้งู
ขยัน เนาะสติ สติมาปัญญาอ่อน เป็นหยัง ยัง
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล นำเด้อค่ะ แล้วก็ พี่น้องคนใดสนใจบ่ว่าสิเป็นไข่ลูกเป็ดแคบหมู แม่นบ่ ส้มตีนงัวส้มตีนหมูแล้วก็ น้องงัวน้องควายแล้วก็อึ่งไข่นะคะแล้วก็เห็ด <coughs> มีอาหารตามฤดูกาลเยอะแยะมากมายเลยเด้อค่ะ อืมอย่าดังปึงค่ะพี่น้องญาติ
บ่ไหวแล้ว
ค่ะ ลำลำรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ